สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูนิว คุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับสาม วันนี้คุณครูนิวจะมาสอนในหน่วยเรื่องเด็กดีมีวินัยค่ะเด็กๆ ในหน่วยเด็กดีมีวินัยที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เราจะเรียนในเรื่องของใช้ส่วนตัวของเด็ก สัญลักษณ์ประจำตัวเด็ก การเก็บของเข้าที่ การปฏิบัติตนในการใช้ห้องน้ำ การปฏิบัติตามข้อตกลงในห้องเรียนค่ะ เราไปเรียนของใช้ส่วนตัวของเด็กเลยค่ะ ของใช้ส่วนตัวเด็ก อันแรกเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นรูปอะไร อ่า กระเป๋า ภาษาอังกฤษเรียกว่า bag อ่านตามคุณอีกครั้งนะคะ กระเป๋า ภาษาอังกฤษเรียกว่า bag อันต่อมา อันที่สอง เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีรูปอะไรขึ้นมา เป็นรูปที่นอนนั่นเอง ที่นอน ภาษาอังกฤษเรียกว่า bed อ่ะ อ่านตามครูอีกครั้งนะคะ ที่นอน ภาษาอังกฤษเรียกว่า bed รองเท้านักเรียน shoes อ่ะ อ่านตามครูอีกครั้งนะคะ รองเท้านักเรียน shoes สี่ แปรงสีฟัน toothbrush แปรงสีฟัน toothbrush ห้า ยาสีฟัน toothpaste ยาสีฟัน toothpaste หก แก้วน้ำ cup แก้วน้ำ cup สัญลักษณ์ประจำตัวเด็กนะคะ ของอนุบาลหนึ่งทับสามนั้น คุณครูนิวจะใช้เป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ เด็กๆ เพื่อให้เด็กๆนั้นไม่สลับสิ่งของกัน เด็กๆต้องจำสัญลักษณ์ของตัวเองให้ได้นะคะ เมื่อเด็กๆนั้นมาโรงเรียนแล้ว ข้อต่อมานะคะ เป็นการเก็บของเข้าที่ค่ะ เมื่อเด็กๆมาถึงโรงเรียนแล้ว ให้เด็กวางกระเป๋าของตัวเองนั้นไว้ในล็อกเกอร์ของตัวเองค่ะ และวางรองเท้าของตัวเองไว้บนชั้นวางรองเท้า เมื่อเด็กๆตื่นจากการนอนแล้วให้เด็กเก็บพับที่นอนให้เรียบร้อยและเอาไปใส่ชั้นค่ะ อ่ะ และข้อสุดท้ายเป็นเมื่อเด็กๆเล่นของเล่นแล้วเด็กๆต้องเก็บของเล่นให้เรียบร้อยไม่วางระเกะระกะนะคะ การปฏิบัติตนในการใช้ห้องน้ำ ข้อแรกเลย เมื่อเด็กๆเข้าห้องน้ำแล้วเด็กๆต้องกดชักโครกหรือราดน้ำทุกครั้งเมื่อเด็กๆใช้เสร็จแล้วนะคะ ข้อต่อมาหลังจากที่เราเสร็จกิจจากห้องน้ำแล้วให้เด็กล้างมือทุกครั้งหลังจากที่ออกจากห้องน้ำนะคะ การปฏิบัติตนในห้องเรียนนะคะ หนึ่ง เชื่อฟังคุณครู สอง ตั้งใจเรียน สาม ไม่คุยกันเสียงดัง สี่ ไม่พูดคำหยาบ ห้า ไม่ลักขโมย หก รู้จักการรอคอยค่ะ เจ็ด ช่วยกันทำงานค่ะ แปด เก็บของเล่นเข้าที่ เก้า รู้จักการแบ่งปัน สิบ พูดจาไพเราะค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ อย่าลืมนำกลับไปใช้กันด้วยนะคะเด็กๆ และพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ